สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกคน คุณกำลังรับชม Armored Legends วันนี้เราจะมาพูดถึงขบวนพาเหรดและวินัยของกองทัพไทย ขบวนพาเหรดของทหารไทยไม่ได้เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี ความพร้อมเพรียงและวินัยที่เคร่งครัดอีกด้วยเมื่อกองทัพไทยก้าวเดินอย่างพร้อมเพรียงกัน โลกทั้งโลกก็จะเห็นถึงความเป็นมืออาชีพและความมีระเบียบของพวกเขา ทหารทุกนายได้แสดงถึงการฝึกฝนความเสียสละและการเคารพต่อชาติผ่านท่วงท่าขององค์การเดินสวนสนามยานเกราะรถถังและเครื่องบินรบที่เข้าร่วมในขบวนพาเหรด ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพไทยยิ่งใหญ่และสง่างามมากขึ้น ขบวนพาเหรดนี้ยังสร้างความภาคภูมิใจและความมั่นใจให้กับประชาชนไทย และส่งสารชัดเจนไปยังศัตรูว่าชาติไทยแข็งแกร่งและพร้อมปกป้องมาตุภูมิอยู่เสมอ นี่แหละคือวินัยและความสามัคคีที่เป็นพลังที่แท้จริงของกองทัพ และกองทัพไทยก็เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของสิ่งนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Armored Legends กดไลค์และแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ